นี่วันนี้พาน้องแจ่มมากินข้าวที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฮะทุกคนจะบอกว่าที่นี่คือบรรยากาศดีมาก และกับข้าวแต่ละอย่างนี่ให้ดูก่อนน่ากินสุดๆ นั่งกินชิลๆริมน้ำอะไรแบบนี้นะฮะ feel คือดีมาก
แล้วอันนี้คือย้อนไปเลยเขามีน้ำยาอุทัยทิพย์ให้กินด้วยใส่ขันใส่น้ำเย็นๆแบบนี้นะคิดถึงตอนเด็กๆเลยอะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นอะไรแม่
หมึกไข่ทอดกระเทียมเธอดูสิมาตัวอ้วนเลย
อืมอ้วนเหมือนคนสั่งเลย <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นหมูฮ้องนะฮะนี่อยากให้ดูก่อนความฉ่ำความอะไรนี่เนาะ
<laughs> วันนี้เราสั่งมาแค่ห้าหกอย่างพออยากมาชมบรรยากาศแบบกรุบกริบกรุบกริบ
อ่านี่นี่อันนี้ผมสั่งมาเองนะฮะจะเป็นแกงเหลืองปลากระพงทุกคนมาแบบหม้อไฟร้อนๆใส่หน่อไม้ดองหอมๆแบบนี้คือชอบมาก
คือที่นี่เขาจะเน้นเป็นอาหารไทยเลยนะทุกคนนี่และอันนี้คือของโปรดเลยเป็นผัดสามเหม็นเขาใส่ทั้งกุ้งสตอชะอมมาแบบจัดเต็มเลย
หืมบอกก่อนนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไทยแท้ทุกคนเขาจะอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศชิลๆแบบนี้เลยพิกัดเขาก็หาง่ายๆนะฮะอยู่ตรงสี่แยกราชบูรณะเข้ามาด้านในจะเป็น feel แบบบ้านทรงไทยอะไรแบบเนี้ยอยู่ริมน้ำนั่งกินข้าวชิลๆฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น Terminal Twenty One วิวสวยๆแบบนี้เลย
แล้วที่นี่คือมีข้าวผัดดอกเกลือด้วยหากินยากมากน้อยร้านนะที่จะมีแบบนี้เนี่ย
เออเนี่ยอันนี้กินเปล่าๆยังอร่อยเลยแม่บอกเลยเนี่ยอื้อหือห่อม
ใช คือชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอะเธอเขาแล้วตำพริกขี้หนูมาหยาบๆนะกินกับหมึกไข่แบบนี้เนาะ
เออ แบบโบราณโบราณนะนะ
มา
หมึกไข่คือหมึกไข่จริงเดี๋ยวให้ดูข้างในเมื่อกี้พี่เห็นอะ
อืม เธอดูเห็นไข่ไหมคือมันจะมีความหอมกระเทียมเจียวที่เขาโรยมาด้านบนด้วยส่วนตัวคือชอบมาก
เห็นปะ เออนี่ตัวโอ
โอ้โหไข่ปริ้นจ้ะ
้ ปิด <laughs> ตัวมันอ้วนจริงนะเธอเห็นปะ
อืมแล้วดูไข่เต็มท้องจริงแล้วหมึกอ่ะเขาทำมาแบบไม่แห้งไม่แข็งเกินอ่ะ
เออ เอออือหือโอ้ยแม่สั่งอะไรมาอีกโอ้โห
อย่างสุดท้ายแล้วเธอกุ้งแม่น้ำเผาและอยากให้ดูไซส์เขา
อือหือ
คือตัวเท่าแขนของแท้ขอชิมก่อน
ลองชิมดิชิมเปล่าๆก่อน ไงโอ้โห
อืม เธอคือหอมมากขอ
อย่างคลักนะ
ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเลยจ้ะ
อ่าเอาไปคลุกกับข้าวดอกเกลือนี่บอกเลยอันเนี้ยทีเด็ดสุดแล้ว
ไปค่ะ
อือหือ
อืมเธอเนี่ยแค่มันกุ้งกับข้าวผัดแค่นี้นะอร่อยแล้วว่า
กินเนี่ย <laughs> ไม่ต้องอะไรมากมายเลยจริงๆปกตินี้เราจะเจอแบบไซส์แขนเด็กเนาะอันนี้คือไซส์แขนผู้ใหญ่จริงๆทุกคนให้ดูเนื้อ
ค่ะ ใช่อันนี้ก็คือ <chuckles> แขนเขาเลยเธอแล้วดูเนื้อคือมาเป็นปั้นแบบนี้เลยจ้ะโปะไปบนจานข้าวเขาว่าคือเต็มอ่ะเธอและก็เต็มจริง <chuckles> ขอลองกินเนื้อเปล่าๆก่อน
โอ้โห เต็มจริงเต็มจริง <laughs> ไป มันกรุบเลยอ่ะอันนี้บอกเลยแค่เห็นสีกุ้งก็รู้นะ
อืมเธอคือเนื้อสดเด้งมากเนี่ยดูความขาวของเนื้อ
อืมแบบนี้ฮะ อือหือ
อือหือ
อันนี้อะไรมาเพิ่มอีกแล้วแม่อู้ดู
เป็นหมูสับทอดปลาเค็มเธอแค่เห็นก็น้ำลายแตกแล้วอันนี้คือไม่ได้กินนานมาก
อือหื อบีบมะนาวไปฉ่ำๆแบบนี้จ้าด้านในเขาจะเป็นหมูสับกับปลาเค็มเนาะ
ใช
ทอดมากินกับข้าวดอกเกลือหอมๆ
่ มาจ้ะ อืมคือไม่ได้กินนานมันอร่อยมากเธอมันจะมีความหอมปลาเค็มนะแล้วเหมือนหมูสับอ่ะเขาหมักสมุนไพรมาด้วยอ่ะ
อือหื อ เออด้านในเนาะ
ขอลองหมูฮองเขาหน่อยนี่ดูเขามาแบบชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วมีมันแทรกแบบนี้นะเธอโหดู
โอ้โห เออ มันจะนิ่มๆเนาะ
แค่เอาช้อนตักก็คือหลุดแล้วอ่ะเนื้อเออ
จะขาดแล้วอะ <laughs> ราดน้ำไปด้วยแม่จ๋า
ไปค่ะ
เป็นไงบ้าง
อืมเธอ
อันนี้เป็นน้ำปลาพริกแบบสูตรของทางร้านเขาเลยนะเห็นธรรมดาอย่างนี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
ใช่เขามีให้ ขอไปกับหมูฮ้องแบบนี้เลยตัดรสชาติกันไปค่ะ
เออ โอ้โห
หมูคือนุ่มละลายเลยอะ
รสชาติคือเขาจะเหมือนพะโล้ไหมแม่
คล้ายๆเธอแต่อันเนี้ยจะเข้มข้นกว่าแล้วหมูก็คือแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยอะ
นุ่มละลายไปเลยเนาะ อันนี้จะเป็นข้าวยำปักใต้นะฮะทุกคนดูสมุนไพรมาแบบจัดเต็มแบบนี้ คือที่นี่เขาจะเป็นแบบรวมทั้งหกภาคเลยนะ
ใช่มีอาหารทุกภาคเลยแบบมีแต่เด็ดๆอ่ะ
ไปลองสิ
มา อืมเธอคือน้ำยำที่เขาให้มามันจะออกเค็มๆใช่ไหมแล้วก็เผ็ดพอบีบมะนาวไปมันหอมสดชื่นขึ้นมาเลยอ่ะ
เออ กินกับพวกสมุนไพรอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่
คือแบบโบราณโบราณ
ขอลองผัดสามเหม็นเขาสิเห็นกุ้งแล้วมันยั่วเหลือเกิน
เออ ไปจ้ะ อันนี้ไม่ได้เหม็นจะชื่อนะ คือ <laughs> คือกลิ่นมันจะหอมอันเนี้ย
อืมเธอคือมันจะเหมือน
อืม มันจะเป็นกลิ่นชะอมเนาะ
ใช่แล้วมันก็มีรสชาติเผ็ดๆด้วยอ่ะเนี่ย่
อา มีสตอ มีกระเทียมดองอะไรแบบนี้ใส่กุ้งใส่กุ้งมา
ใช่มีหมูสับด้วยขอกุ้งเลยตัวใหญ่แบบนี้
เออ เนื้อเด้งๆ เทียบกับปากน้องจ๋าเห็นปะ ตัวใหญ่นะ
<chuckles>
คือกับข้าวแต่ละอย่างเขาแลข้นเนาะแม่เนาะ
ใช
อัน่นี้เป็นปูผัดผงกะหรี่นะจ๊ะ โอ้ ใส่กันเชียงมาอะไรมา
โอ้โหดูดูดูเป็นกรรเชียงแบบนี้เลยจ้ะ
นี่ฮะ กลิ่นหอมๆไปจ้ะแม่ ราดไปบนข้าวแบบนี้
อืมเธอ
ไง
ข้นมากหอมเครื่องแบบผงกะหรี่มากดูความข้นดิ
โอ้โหแล้วดูปูก้อนนะโอ้โห
มาแบบหนืดอะ
กินริมน้ำแบบนี้นะ บรรยากาศชิลๆนี่ให้ดูให้ดูภาพเรียวๆนะฮะ
ฟินมาก
นี่จะเห็นลงเห็นเรือเขาขับผ่านไปผ่านมานะ ระหว่างกินข้าวเนาะ อันนี้ผมไปเช็คบิลมาให้ดูนะฮะทุกคนราคาอาหารแต่ละอย่างก็ประมาณนี้นะ บนโต๊ะผมมีสั่งกลับบ้านด้วยบางอย่างนะฮะทุกคนนี่ หน้าร้านเขาจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนสวยมาก
ใครมาไม่ถูกเราทิ้งพิกัดไว้ให้ทุกคนร้านเขาจะเปิดยาวยันตีหนึ่งเลยแล้วยิ่งถ้ามาตอนเย็นอะเนาะบรรยากาศดีมากเลยอะเนาะ
ใช่ อันนี้เป็นไอติมกะทิ โอ้โห มาเป็นแบบเป็นลูกมะพร้าวแบบนี้เลย
<chuckles>
แช่เย็นมาแบบเจี๊ยบๆเนาะ
อืมอืม
กินดับร้อนอะ
แล้วมันหอมเหมือนแบบเป็นเครื่องลอดช่องในเนี้ย
ใช่ใช่ เป็นแบบโบราณไงนะ
ใช่มีมะพร้าวอ่อน
สูตรของ ใช่ นั่งกินข้าวเพลินๆ นั่งมองวิว ใครมาเดือนสิงหาเนาะ เออ เดือนสิงหาพาแม่มากินข้าวไหม
ใช่เขามีโปรโมชั่น
เออ